ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะ มิ้นมิณฑิตาวัฒนกุลค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นจะพาทุกคนเนี่ยไปออกกำลังกายด้วยการเล่นคอฟโลโยคะกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นท่าอะไร พร้อมแล้วก็ไปพบกับครูเอกกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาฝึกในท่านั่งยืดต้นขาด้านหน้านะครับเริ่มจากนะครับถอยเท้าหนึ่งข้างครับไปทางด้านหลังให้ไกลที่สุดนะครับวางหลังเท้าครับ สะโพกข้างหนึ่งนะครับนั่งทับส้นเท้าไว้มือหนึ่งข้างครับวางด้านข้างลำตัวประคอง ลำตัวของเราเอาไว้นะครับให้ตั้งตรง และพับเท้า ที่อยู่ด้านหลังครับขึ้นมา ฝ่ามือจับบริเวณหลังเท้าครับหรือข้อเท้าก็ได้นะครับแล้วออกแรง กดส้นเท้าครับเข้ามาหา สะโพกของเรา
สำหรับท่านี้นะคะจะช่วยกระชับกล้ามเนื้อหน้าขาบรรเทาอาการปวดหลังเคล็ดขัดยอกค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการออกกำลังกายในตอนเย็นเนี่ยก็คือช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ แล้วก็ควรออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละสามครั้งอย่างน้อยค่ะ และเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรจะหาเครื่องดื่มเกลือแร่มาดื่มกันด้วยค่ะ เพราะว่าเกลือแร่เนี่ยเป็นหนึ่งในห้าสารอาหารหลักของร่างกายเลยค่ะสำหรับตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นคอฟโลโยคะท่าอะไรติดตามชมกันด้วยค่ะ และที่สำคัญมาออกกำลังกายคลายเครียดกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์